คนดูครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ CHa-Yen เข้าคุกครับผม แล้ววันนี้เราไม่ได้มาแค่3คนเรามีเขาเรียกว่าอะไรนะแฟนคลับของเราอยู่แถวนี้ด้วยนะทุกคนนี่
เพื่อ
<laughs> วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับเพื่อน
เฮ้ย เป็นยังไงวะ
ทำดาราครับ
เฮ้ย
ๆทำอะไรวะ
แพนเค้ก
ครับ
คือเหี้ยอะไร เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำแพนเค้กกันนะทุกคนจะเป็นไงไปดูอะไรดีกว่าไป ครับผมเราเริ่มจากแนะนำวัตถุดิบกันก่อนเลยพี่บิ๊กเนี่ยเรียกได้ว่ารู้เรื่องวัตถุดิบแบบรอบรู้เลยถามปุ๊บตอบ
ปั๊บ
ถามปั๊บตอบ
ปุ๊บ
ว่าไปเพื่อน
นมกล้วย
แม่
แป้ง อันดับแรกนะเราต้องมีนี่ก่อน นม
ครับ
ไม่มีอะไร
ธรรมนัส
ต่อไป
อันนี้ครับก็แป้งครับ
แป้งหรือเปล่า
ใช่ครับ
มันคือแป้งครับผมมันคือแป้ง
อันต่อไปเราก็ต้องมีไก่
ไข่
ไข่
ไข่ อันนี้ก็ เป็น
เนยเค็ม
เนยเค็มยี่ห้อบราถ้าอยากให้พูดก็
ยี่ห้อหนึ่งแล้วกัน
ติดต่อมาแล้วนะ
ขั้นตอนแรกนะครับคุณบิ๊กเรา
เฮ้ยมึงลืมเปล่ามึงลืมถ้วยเปล่า
ถ้วยเราเอาแป้งมาผสมใส่ถ้วย
แป้งเนี่ย
มาผสมใส่แป้ง
คือการตวงของพวกเราเนี่ยคนอื่นเนี่ยเขาอาจจะตวงใช้ถ้วย
เราตวงใช้
เราใช้
ถ้วยนั่นแหละแล้วก็เอาหาถ้วยมาก่อน
ไอสัตว์เอ้ย
คือมันไม่มีโต๊ะไงก็ต้องมานั่งทำอย่างนี้แหละทุกคน
เร็วๆครับรายการเรา
ถ้าอยากให้มีโต๊ะก็สนับสนุนมาได้นะครับ
โดเนทมาได้นะครับ
ใช่ครับคือ
นี่ครับเลขพร้อมเพย์ครับตรงนี้ครับ
เลขผมเพย์ผมเพย์เข้าได้นะ
ขายเก่งชิบหาย
โอเค
นี่คือแป้งครับใส่ไปเลยครับ
ดูดีนะครับบางเจ้าซื้อมาไม่ใช่แป้งครับ
เป็นอะไรครับผม
เฮ้ย
ก็แป้งครับ
มึงเวลาจะพูดอะไรมึงคิดทางไปก่อนว่าถึงจะไปทางไหน
ไม่ ได้ไอเหี้ยอะไรเลยครับทุกคน
ต่อไปพี่นนท์ใส่ไข่ครับผม
ใส่ไข่ไง เฮ้ยเราต้องแหวกเฮ้ยไม่ได้ใส่อย่างนี้
เขาให้ตอกทิ้งแล้วก็ใส่เปลือกลงไป
โอ้ตายกูตาย นี่มันต้องแหวกตรงกลางก่อน
เฮ้ยใช่เหรอวะ
ใช่
อ้าวได้เลขอะไรนะตัวนั้นอะเลขอะไร
เลขอะไรเลข5
เฮียไม่มีเลขเลยวะ ต่อไป เรายังไม่ได้บอกอะไรนี่แป้งเขาเรียกว่าอะไรแป้งแพนเค้กสำเร็จรูปนะทุกคนเราไม่มีปัญญาทำเอง
1 ส่วน 2 แป้งแพนเค้กสำเร็จ กับ1 ส่วน 2ของถ้วยประมาณนี้ถ้วยโคมครับ
โอเคตอกลงไป
เปลือกไม่เอานะเพื่อน
ตอกเลย ครับขั้นตอนต่อไปครับ
ครับ
ใส่ไข่ฟองครับ โอ้โหสัตว์โอเค แคลเซียม
มีสิ่งที่ไม่ได้รับเชิญมาด้วย
ต่อไปครับผมนมครับผมนม
นมครับ
ไอ้ทีมงานขยะ
ใส่เยอะแค่ไหนวะ บอกพอก็คือพอด้วย
พอดิสัตว์
7 คนเลย
ลองก่อนนะครับผมเรายังไม่แน่ใจเรื่องอัตราส่วนที่แท้ทรู
เฮ้ย ขอถามหน่อยครับว่าก่อนทำขนมเนี่ยล้างมือหรือยัง
โอ้ยแน่นอนครับ
ล้างแล้ว
ยังครับ
โอเคห้ามทำตามอีกเหมือนเคย
อย่าลืมล้างมือครับ
บิ๊กต้องเพิ่มนมว่ะ
เติมนม
เราทำแพนเค้กนะทุกคนไม่ใช่โรตี มันก็ไม่เหมือนโรตีด้วยนี่หว่า
ตีทำไมวะ
ไม่เหมือนอะไร
นะครับลงทุกวัน
เริ่มละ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 เพื่อนเริ่มเมื่อยละ
เริ่มมา
ได้ยังวะ
ได้แล้ว
เฮ้ยเอาอีกหน่อย
เอาอีกหน่อยเหรอหมายถึงเพิ่มนมอีกหน่อยใช่ไหม
ตีอีกหน่อย
โอเค
หมองอีก
นี่นะทุกคน มันก็จะมาเป็นประมาณนี้นะแล้วกลิ่นก็คือหอมมากเลย
โอเคประมาณนี้แหละ หอม
ทั้งที่เราไม่ได้ใส่หอมลงไปแม้แต่หัวเดียวแล้วนะทุกคนแต่มันก็หอมนะทุกคน
มันไม่เกี่ยวกับหอมนั้นเลย
โอเคครับคนดูครับไปที่กระทะเลยครับผม
ไป
เก็บไหมอย่างรีบอ่ะ
โอเคครับผมหลังจากที่เราลองผิดลองถูกมานิดนึงใช่ไหม
อ่ะฮะ
เราก็กลับตัวกลับใจไปซื้อช็อกโกแลตมาผสมกับอันนี้เพื่อให้มันคนละสีกัน
เออ
กูก็คิดว่าถือขวดให้ฝากกูมา
แก้วชา
แล้วกูมาถือทำไม
แก้วชา เฮ้ยไม่ตรง มันจะหก
สัตว์เอ้ย
ไป
โอเค อย่างนี้นะครับทุกคนแล้วเราก็
แล้วเราก็กลับบ้านนอน
ให้พี่นนท์เขย่านนท์เขย่าให้เขาดูหน่อยเพื่อน ขอฮาๆ
เขย่าขวด โอเค
โอเค
มา
เริ่มใหม่เลยพี่บิ๊ก
ไปแล้วเราก็
จุดไฟ
จุดเตาแต๊ส
เฮ้ย
เกาไปเกาไป
ทีมงานเก็บเหรียญหน่อย เบื่อแล้วว่ะทุกคน
เนย
เฮ้ยแนะนำเว้ยเนยอ่ะอย่าใส่เยอะ
ครับทำงานทำการนะครับ ใส่นิดเดียวนะทุกคนเนยใส่นิดเดียวอันนี้เป็นทริคที่เราได้มานะครับ ฝนตกเอาไว้สัก
นี่ใส่ไปเลยใส่ลงไป
ต่อไป
ไม่คิดว่าจะแรงขนาดนี้
รอเนยร้อน
รอ มาเนยละลาย ร้อน
ครับ
ลุย
ครับเชฟ มาเริ่มแล้วนะทุกคน ชื่อทำไมบีบไม่ออกวะ
ผิดด้าน
อ๋อด้านนี้เหรอ
ไปด้านนี้ถูกครับไป
วาดเลยนะ
เลย
เมื่อกี้กูจะวาดรูปหน้าคนดูใช่ไหมเอาใหม่เอาใหม่
หน้าเหมือนซ้ำมากเลย
ว่าไปว่ามาก็ น่ารักดีนะ
ไปถึงเค้ก
หมายถึงกูเนี่ยแหละ
ชงให้ตัวเองซะด้วย หน้าคนดูเป็นอย่างนี้อ่ะเจน
เออ
นี่ตาคนไหม เป้าสลึกเลย
โอเค
มาเราก็ลง
เดี๋ยวไอสัตว์นี่
ลงทำไมมึงอยู่ชั้นหนึ่ง
หมายถึงว่าเอาไอ้เนี่ยลงกระทะ
อ๋อโอเค
เอาลงกระทะ
เริ่มเลย
ไม่ใช่
จริง เกิดมาเพื่อเจ็บตัวจริงกูวันนี้
เฮ้ย
มึงทำแพนเค้กมึงทำพิซซ่าไว้ หรือไม่ก็ไข่เจียวอ่ะมีคล้ายๆอยู่สองอย่าง
เฮ้ย
ทุกคนครับผมอยากให้ดูนี่นะ
มันไม่ใช่ไหมเขาเรียกว่า
สีดำนี่คือช็อกโกแลตใช่ไหม
ใช่
ช็อกโกแลตมันคือช็อกโกแลต
โอเคไม่ไหม้นะ เหมือนไข่เจียวจริงๆแล้วนะ หรือว่าเรา
ก็เป็นคนขับก็
เอาข้าวมา
ทำไข่เจียว
แก๊สหมดเหรอหมุนซ้ายดิมึงปิดแก๊สทำไมอ่ะ
กูจะรีไฟเที่ยวผิดด้าน ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงใหม่ของเรานะครับผมช่วงกลับแพนเค้กครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราจะมาสอนการกลับแพนเค้กที่ถูกต้องให้กับทุกคนได้ดูนะนนท์มึง กูว่ามึงสอนใครเขาไม่เชื่อมึงแล้วนะ
ไข่ดาวกูยังไหม้เลยเวลามึงทอดอ่ะ
ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ เอานะได้แล้วนะ
อะไรเดี๋ยวเรา
โอ้โห เฮ้ย
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับเพื่อน
ยังไงวะ
ทำดาราครับ
เฮ้ย
ๆทำอะไรวะ
แพนเค้ก
ทุกคน
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตใช่
ช็อกโกแลต
แพนเค้กเหรอ
ไข่เจียวเนี่ยไข่เจียว <laughs> เอาข้าวเปล่ามาใช่เลย อ่ะ
ไอ้เคียนี่ก็แดกกันทั้งหมดมั้งกูว่า มาดูนี่ ความสวยงามวิจิตรศิลป์นะนี่ ก็
กูแนะนำว่าเอาไปด้านนี้ขึ้นดีละ
เดี๋ยวเราให้บอกว่าทีมงานที่อยู่ตรงนี้
ได้ลองชิมกันดู
ได้ลองชิมกันดูก่อน
เริ่มจากนี่เลยครับ
ใกล้ๆมือ
ต่อ
คนนี้หน่วยตัดต่อของช่องเรานะครับผมเผื่อใครยังไม่รู้
ตากล้องเรา
ว่าไปเพื่อน
อร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยบอกอร่อย
มันได้อยู่
ได้อยู่
ถ้าอยู่แปลว่า
แต่ว่าไม่ได้ นะครับผมแอดมิน คำใหญ่ๆเลย
โอ้โหแล้วดู
จากอันนั้นอ่ะ
เฮ้ยรูปร่างอาจจะดูน่ากลัว
ไม่มะเร็งก็มายิง
มีคนเดินหนีมีคนเดินหนีเฮ้ย
รูปร่างอาจจะดูน่ากลัว
ปิดไว้ปิดไว้ เฮ้ยเราฟังคอมเมนต์คนนี้ก่อนดิคอมเมนต์มาครับ
ใช้ได้ค่ะใช้ได้หอมหอมหอมเลย
อ๋อ มาคุณบีมครับผมนี่ก็แอดมินอีกคนหนึ่งครับผม
อันนี้เป็นอีกคนหนึ่ง อร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยบอกอร่อย
อืม
อร่อย
อร่อย
ร้อน
มุกนี้มัน simple โอเคพี่บิ๊กพี่นนท์ปิดคลิปเลยครับผม
ก็
ก็วันนี้ก็ได้รู้วิธีการทำแพนเค้กเพื่อไปจีบสาวแล้วนะครับก็
จะติดไหมจะติดไหมสมมติทำแบบเนี้ย
ติดแน่นอน
หมายถึงติดสาวเหรอ ติดโควิดอะดิ ใช่ไหม
ใช่ ก็บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ครับผม ครับ
บ๊ายบาย
เจอกันคลิปหน้าครับ